อยู่ข้างบนเลยใช่อยู่ข้างบนเลยมกี้เึงไม่ต้องตะโกนม่งคลเล่ยเอนท้ายเข้นมาทางนี้กูลืมลืมบอกฝั่งซ้ายชอนอปายไยแล้วอันนั้นมนไปฝั่งขวาเขาบอกว่ไปอยู่ตรงนน้นปะนั่นน่ะสิเเ่เสียให้่นเขาปรมาชี้ยาเลยเดี๋ยวเฮ้ยพี่มันเป็นความระดับความสูงระดับนี้เลยอันี้งเลอไรอ้ปอเราชื่อย่านเนาะเออใช่ทุกคนก็อปมาเย้าหนี่งเ ตัวละกาวสร้างจีดาอูไอ้ไอ้เอฟผมมายอกนี่ดิดิกูไปเอ็งกูก็คุ้ยตัวแมะตัวแมะกูเลยตัวแมะไอ้งาละจောက်ดิเลยดิ ไม right? no, ่ม no, ีการเตะอะไรด้วยใช่ในเก็อไปเกือไปนะโมจัสสเพราะว่าโตโตสมาทูตุสสมาทตสสมาทูตุสารโมตัวียบริยูจีโอยเจ้ายามาหายูจีเนี่ยนะ่เจ้าสายยเนีมันตกก่อน่ะบเนะตัวเด้ยรีเ่ยเบียดกูจังเดียวเลยอ่ะฉลอรัตเตะเจ้าพิโน่ะฉรอตีเลฉันอเจ้ายาม่หาาเจ้าเยีเ่นะบอนลมยูหาต้าลูพิทเนี่ยิ่มแบ่งสายเลยอ้ยพี่ไม่กี่อยู่ข้างบนขนอาการที่โปมาชาเนี่ยแหละใช ก็โซวิ่งออกที่มา싸우เนี่ยไอ้ฮะวันนี้กูไม่ได้จริงๆนะแต่ทําอะไรไม่ช่วยอะไรกูวะเนาะมอเตอร์ไซค์ว้ายนี่มาช่องวางข้างหน้าตัวมึงอ่ะตะคาม้าไม่ช่วยอะไรกูแหละมึงอะไรกระดิกในรูนี้นั่นๆๆพี่สูงไหนตรงไหนไอ้นี่กูใช้อยู่ใช้อปอกแท้นี่ตะโก้ถั่วละเล็ดถั่วละละอยู่ละโอไม่ได้อย่างใช่ยังอันซาติอธิฐานเฮ้ยเฮ้ยอะไร ไมีอะไรแต่เนซ่อรทีอะไรก็ต้องงาออเนนะเขาเดโอ้ยยคนลุกเลเอจจ่าเลยเดลกเลยกเลยเลย่ไอ้เอนดส่กูบอกให้นาะกูบอกให้นาะไม่ดูนั่นแหละไม่ต้องมาเดี๋ยวกูดูเอง อันี่จะิมมัลาเนี่ยแอันนี้เดิมลาเนี่ยแะงากูแรงชี้ไม่เหมยเงานชีไม่เหมยดูนั่นดีแล้วกูเคลียร์ให้กูมาสร้างข่าวมีเยอะจะนี่ไงกู๊บารันดูมันปลอดภัยแล้วกูจะเรียกมึงเข้ามาไอ้บ้าที่มากลับไปรอที่เดิมที่มาอันเดีย้นะไอ้งานชีไปเหมเตรงจิตดวงยานซาทุกเออให้ลูกให้หลานได้พบได้เจอได้สัมผัสมีอะไรมาลงที่ผมครับไม่ต้องไปหลอกอันนี้มันผมเองจะปกป้องน้องมันเองเฮ้เออพี่ไอ้นี่ยังแก่งเลยอาการเล้งหนิลงม่ตัง เฮ้ยเุาเป็มาใครอะไม่มีใครอะเข้าเข้าไปรอในห้องแรกได้ไปรอในห้องนี้ดีกว่ามึงจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรห้องนี้ห้องแรกเลยห้องแรกเลยไปรอจะได้ไม่เห็นอะไรเออคเข้ามาวุเนี่ยเอ็คเข้ามาวุวยมีป้ามาเมียเอาคนหลังหลิงซาเลยหลังยังกูก็ไม่กล้าออกเลยปั๊บเงี้ยแล้วมเตยอะกวูเลยนี่เตดเตะเตะเติไม่ต้องวุ่นวายเลยทุยท่าเลยทุยท่าเลยก็สอมไม่หรอกว่าจ็เลยไปฝั่งนู้นแล้ววะไม่รู้เขาบอตัวพิเดน่าจะเจ้าเดียร์เลยอันนั้ง รอกูด้วยกูฆ่าแมงทั้งนี้แต่กูก็ม่กนทั้งนั้นโอ้โใครเปนี่มเตอรมาแลปีกันี่ไม่ตัอเจเลเนยงานอะไรปีกนนี่มาเี่ยู่ลยใเนียเ้ัเลยมี่ย้าไรป้มีนรก่เมื่อกี้มีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างมึงใช่เหรอไม่รีเปียวเดี๋ยวไม่พ่มาททยนเลยทองน้อยเลยสัตว์เอ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบ ก้าวเข้ามาเหมือนผ่านลูกหน้าตึกตึกเลยเนี่ยมัเท่าเฮียวันเป็นท่ำก้ามเหี้ยแล้วใครแม่งฟาดกับขอบผนังตัวเอ้มันมีผู้หญิงอยู่ตัวเองครับแปะไปโบลันไปบรันแกนปนาทีโดนเนนานเลยครับตรงนี้เลยที่น้ำมาแล้วถ่ายจริงเลยกูตัดสินใจถูกเลยเฮียที่กูปีนข้ามางานงมแมนแล้วเนาะที่ที่อโบลันเท่าไรโบลันเท่าไรไม่มีหน้าผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ย ไม่ก็ยังไม่น่าเชื่อเลยนะขนาดนี้เลยเศรีท่าบนน้องนามาจเจอมาไมีบูดใช่เหรอใช่ผมไปเชื่อในข่าวโบราณไปพันรูโบยลอยไปนี่ไปด้วยกันไปด้วยกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอันนี้เดี๋ยวดร้อนเราเนี่ยอันเดียวกี่้เราหมดเลยเสียไปเลยจะน้องพี่ตายเลยต้องชอบไปไปเดือดรนมาอยู่นี่ไงคุยกับต่อไปแล้วเัิญราตรีมาแยกเลยบอ่ไอ้แบกอภิมหาด้วยหรือกล้าหาญอย่างเมื่อคืนนี้มึงยังกล้าหาญเลย ถึงจะหลุดไปบ้างแต่ก็เอาไม่ได้เลยมอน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 เลิกอย่างงี้มอนเข้าไอ้ยีมั้ยกูได้ยินเข้าไปดิงาช้าๆแหละงาช้าๆแหละยหางเดี๋ยวพึ่งตาเซลล์นี่แม่งไอ้ยีมันเซลล์เนี่ยโอ้ยกูก็กูก็เซลล์เหมือนโซราจิแหละไงจิอบลิเม็ดตัดดิชิ้นท้วยแหละดิโอ้ยชิ้นมานี่ก็ต้องช้าๆช้าๆ ซอยติบแปดเลยเนาะอาคารนี่เฮ้ยอนที่อะไรวะคนก็ยิ่งเก่งอยู่กับมาพุดภาพพุทภาพข้างหูกูดูแลเจ้าหนิจบวเนาะต่างานมพุทภาพพุทภาพเน่นาน